พลเอกอุดมเดช สีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกได้ออกเดินทางไปนะครับประชุมผู้บัญชาการทหารบกอาเซียนโดยยอมรับว่ายังมีกลุ่มที่มีความคิดต่างและต่อต้านการทำงานของคสช.และรัฐบาลซึ่งพลเอกอุดมเดชมองว่าเป็นเรื่องปกติแต่ว่าโพลส่วนใหญ่พบว่าเข้าใจการทำงานของรัฐบาลและคสช.เป็นอย่างดีครับและยังขอให้ทุกฝ่ายช่วยกันสร้างความเข้าใจกับผู้คิดต่างเพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าไปได้ตามรถแมพที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.วางไว้นะครับส่วนที่ตอนนี้ยังมีกลุ่มนักศึกษาออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลและคสช.ตอนนี้รัฐบาลและคสช.ได้มีแนวคิดนะครับว่าจะจัดตั้งเวทีขึ้นมาเพื่อให้นักศึกษากลุ่มนี้ได้ออกมาแสดงความเห็นและขอให้ทุกอย่างแสดงออกอย่างถูกต้องแต่ว่าต้องดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ ด้านรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธาน วัฒนายากรนะครับที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงบอกว่าฝ่ายความมั่นคงประเมินสถานการณ์มาโดยตลอดเพื่อรายงานให้กับรัฐบาลและคสช.รับทราบเกี่ยวกับการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์โดยขณะนี้จะแบ่งออกเป็น3ลักษณะครับคือกลุ่มที่หวังดีต่อบ้านเมืองกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับคสช.และกลุ่มที่เลียนแบบนะครับโดยต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจส่วนกรณีการชู3นิ้วกับกลุ่มคลื่นใต้น้ำก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันหรือมีความเชื่อมโยงกันหรือไม่นั้นต้องรอการประเมินอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของพลเอกอุดมเดชครับ
มันเป็นปกตินะครับเพราะว่า คนที่คิดแตกต่างก็คงจะมีบ้างแต่ เมื่อวานนี้ท่านรองนายกนะครับท่านได้พูดกันไปแล้วว่า เราลองดูโพลนะครับในการสำรวจต่างๆซึ่งโพลเนี่ยทำโดยอิสระนะครับแล้วก็หลายสำนักด้วยกัน ก็จะมี ข้อมูลที่ตรงกันว่า ส่วนใหญ่แล้วยังให้ความเชื่อถือแล้วก็ เข้าใจในการปฏิบัติงานของรัฐบาลและก็คสช.นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่สูงก็80 กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง 90% นะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นข้อแสดงให้เห็นถึง ความเข้าใจของประชาชนส่วนใหญ่แต่ส่วนน้อยที่ยังมีอยู่ก็แน่นอนครับก็ต้องอาจมีอยู่บ้างก็ต้องพยายามทำความเข้าใจ